ชินรามยอน
เริ่มเลยใส่น้ำ ห้าร้อยมิลลิลิตร ลงไปในหม้อเลยนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะตามด้วยผงซุปแล้วก็ผักอบแห้งค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ตอนนั้นยังไม่เดือดก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่เส้นชินรามยอนลงไปนะคะ ตามด้วยก้อนแกงกะหรี่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะบีบซอสมะเขือเทศลงไปสักนิดนึงค่ะ ตามสูตรแบบฉบับคัลแลนนะคะ เสร็จแล้วเราก็รอให้น้ำเดือดแล้วก็คนให้เข้ากันเล็กน้อยค่ะ กลิ่นหอมแกงกะหรี่ตีขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ชินรามยอนมาม่าเกาหลีสูตรที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำ
จินรามยอน
เป็นมาม่าเกาหลีสูตรที่สองนะคะ เริ่มเลยค่ะ ซอยต้นหอมญี่ปุ่นกันก่อนเลยนะคะ แล้วก็เตรียมเครื่องฮอทดอก เกี๊ยวซ่า แล้วก็แป้งต๊อกค่ะ มีเนยด้วยนะคะ และเราก็ตั้งน้ำเลยค่ะ ใส่น้ำ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ใส่ผักอบแห้งลงไปนะคะ ตามด้วยผงซุป แล้วรอน้ำเดือดสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะใส่เส้นจิ้นรามยอนค่ะ ต้มเส้นประมาณ สี่ถึงห้า นาทีค่ะ คนสักเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่แป้งต๊อกลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าแป้งต๊อกสุกยากค่ะ แล้วเราก็ใส่เกี๊ยวซ่าลงไปนะคะ ตามด้วยฮอทดอกเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่เนยลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราจะตอกไข่นะคะ ตามแบบฉบับคัลแลนค่ะ คือมาม่าสูตรนี้คือเครื่องแน่นมาก เสร็จแล้วเราก็โรยต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ แล้วเตรียมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ มาม่าสูตรที่สองจินรามยอนก็เสร็จแล้วนะคะ เครื่องแน่นๆจุกๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปชิมกันนะคะ
จินรามยอน
ชาดา มาม่าสูตรที่สามนะคะ
อันซองทังมยอน
มาม่าสูตรนี้เราก็จะมีไข่ไก่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาซอยต้นหอมญี่ปุ่นให้เป็นเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตอกไข่ใส่ถ้วยไว้ เอาต้นหอมญี่ปุ่นที่เราซอยไว้เมื่อกี้ใส่ลงไปแล้วตีให้เข้ากัน ตีผสมให้พอเข้ากันก็พอแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปตั้งน้ำ ห้าร้อยมิลลิลิตร เหมือนเดิมค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทำน้ำให้เดือดก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราจะต้มเส้นอันซองทางมยอน ต้มเส้นให้สุกประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเส้นขึ้นมาพักไว้ในชามเลยนะคะ น้ำที่เราต้มเส้นนะคะ เราจะเอาไข่ที่เราตีผสมไว้มาเทลงไปในน้ำซุปเลยค่ะ เสร็จแล้วพอเริ่มเดือดเราก็จะปรุงเครื่องกันด้วยซุปผงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะคนเพียงเล็กน้อยนะคะ แค่ให้พอเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปราดบนเส้นมาม่าที่เราใส่ชามไว้เมื่อกี้นะคะ เวลาเราสั่งรามยอนที่เกาหลีนะคะ จะได้รสชาติประมาณนี้ค่ะ คัลแลนได้กล่าวไว้นะคะ อย่าลืมไปลองทำกันนะคะ สูตรที่สาม
อันซองทางมยอน ยอนรามยอน
มาม่าเกาหลีสูตรที่สี่นะคะ เราจะใช้ต้นหอมญี่ปุ่นกระเทียมพริก หอมหัวใหญ่แล้วก็เบคอนเห็ดค่ะ ใส่ลงไปตามที่เราอยากทานเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเริ่มซอยกระเทียมให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะหั่นต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ หั่นแล้วก็ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันค่ะ ตามด้วยหัวหอมใหญ่นะคะ หั่นพริกชี้ฟ้าแดงด้วยนะคะ เป็นเฉียงๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะใช้กระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มใส่กระเทียมที่เราสับไว้ค่ะ ลงไปผัดให้พอหอมเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ ผัดให้เข้ากันจนหอมนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่หัวหอมใหญ่ลงไปค่ะ โคเลโคเลให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วเราก็จะเติมผงซุปลงไปผัดด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ผัดผัดให้ส่งกลิ่นหอมเลยนะคะ แล้วเราผัดจนได้ที่นะคะ เราก็เตรียมใส่น้ำ ห้าร้อยมิลลิลิตร ลงไปเลยค่ะ พอเติมน้ำเสร็จแล้วเราก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่เส้นย้อนรามยอนลงไปค่ะ ต้มต่อให้สุกนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีค่ะ เริ่มนุ่มนะคะ เราก็จะใส่เห็ดพริกแล้วก็เบคอนตามลงไปให้หมดเลยค่ะ คนให้เห็ดเบคอนนะคะ สุกอีกสักนิดนึงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เตรียมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาม่าสูตรที่สี่ของคัลแลนค่ะ ย้อนรามยอนนะคะ เดี๋ยวจะมาลองชิมกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง มาม่าเกาหลีนะคะ ก็นิยมที่จะกินกับกิมจินะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองเอากิมจิมากินคู่กับมาม่าย้อนรามยอนดูนะคะ ได้ลองแล้วนะคะ อร่อยเข้ากันมากค่ะ พอกินกับกิมจิ อย่าลืมไปลองทำตามกันนะคะ มาม่าสูตรที่สี่
ยอนรามยอน
และถ้ามีโอกาสนะคะ เราอาจจะมาทำคลิปกิมจิให้ดูกันนะคะ รอติดตามชมค่ะ แต่บอกไว้ก่อนว่าเป็นสูตรแบบฉบับของเราเองนะคะ คลิปหน้าจะทำอะไรหรือไปที่ไหนนะคะ โปรดติดตามชมเราด้วยนะคะ